ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนนะครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการรีวิว skin ในส่วนของ Gildur นะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ในส่วนของเราติดเม็ดนะ ก็ได้ฉายามาในส่วนของมาลอดนะครับ กว่าจะได้ฉายานะ ก็นี่ครับรับของขวัญนะอย่าลืมมากดรับกันนะเดี๋ยวเราไปรีวิว Gildur กัน แต่เราจะเอาซิปนะเปิดกล่องไป อืมเป็นเรื่องของขวัญนะ ก็เลือกซิปมาเรามี skin อื่นครบแล้วนะครับ อ่าก็เป็นในส่วนของกรอบ โปรไฟล์วิบวับนะอันนี้แอดอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อลิสเดี๋ยวจะเป็นคลิปถัดไปนะเพราะว่าเราเติมเข้าไปใน ไอ ดี เราประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะเดี๋ยวมารีวิวแล้วกัน ก็ในส่วนของนี่นะครับกิจกรรม ลูกแก้วทองนะเราจะรีวิวในส่วนของอันนี้กัน ก็เลขนำโชคผมมีอยู่ยี่สิบเก้านะ แต่ผมมีลูกแก้วทองอยู่แล้วก็แลกไปเลย เพราะ skin ที่รีวิวจะ เป็น skin นี้
You want me to uphold justice?
Dragon Knight นะ
How much gold?
นักรบมังกร นี่ท่าเปิดตัวโคตรเท่ นี่แอร์อยู่ต่างจังหวัดนะเสียงว่าอาจจะก้องนะครับ ไปเดี๋ยวดูกันในเกมกันเลยกว่าเลยกูดุส ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยกว่าครับในส่วนตานี้จะเป็นในส่วนของ support นะ Gildur support เนาะ skin เอช โอ เค เนาะอืม พอร์ตมา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ค่อนข้างสวยดูท่า warp ไหม
I need to take care of this, so I'll...
อืมท่า warp ลอเรียว เอช โอ เค เหมือนกันนะครับ skin นี้ เรา warp หนึ่งทีป่ะ
Oaths? Trust? Are these things valuable?
And this thing terrible เอฟเฟกต์ท่าสองเขาบอกว่าสวยนะลาวิวผมโดนหนึ่งหนึ่ง
Majestic rainbow.
ไม่โดน
What? If there's no gold, we can make a deal with something else.
ไปไหนเราไม่รู้ offlane
สุกะ เลือดเหลือน้อยแล้ว
In circles.
Unrivaled!
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที เลือดเหลือน้อยแล้ว สุดยอด
เรามารับ off นะครับ
Ancient treasures ignite my interest more.
ซับคำว่าเวทนะ
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
สตันสองรอฟิกเกอร์นะครับ ซับก็อยู่บนเนาะ โอเคตอนนี้ได้อยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วยสวย
ผมอาจจะมึนๆหน่อยวันนี้ผมไม่ได้เมาอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ผมมึน
You seem to have misunderstood something.
บิวเมดนะครับตอนนี้
Dragon Flag Gold.
Majestic rainbow.
Isn't that recorded in your legends?
Dragon's demonic armament!
ผมไม่มีมานานนะกลับบ้าน ก่อน
I need to take care of
มานาเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
An enemy has been defeated.
ช่วยดู ลาวิลป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราวิวโดนนะครับหนึ่งสี่
An ally has
ถอยด้วยใจเย็นๆ
ผมไม่อยู่นะเมื่อกี้
เราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
เราเรียกโอดาร์กนะครับ
Made no progress.
ไม่อยากจะเชื่อ
Day out. It's not very meaningful.
Dragon has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไปต้องผมต้องไปเล่นกับ carry ผมละ
If there's no gold, we can make a deal with something else.
ผมทิ้ง carry นาน
Dragon's Wrathful Blade! Flame Burst!
แต่ผมชอบเอฟเฟกต์มันนะ ค่อนข้างสวยเลย ใครมีลูกแก้วทองก็อย่าลืมแลกครับ
Unbridled!
An ally has been defeated.
ไป
An enemy has been defeated.
โดน
Brilliant star. Ultimate.
แต่เอฟเฟกต์สวย ชอบมาก
Virtue? That's a facade created by those who
ถอย
เขาโยน Eye of Ember ไปแล้วนะครับเมื่อกี้
take care of my ways, so I'll spare.
ตอนนี้ก็กลับเลย แต่ถ้า warp เท่นะ
ถอย
ส่วนตัว main support นะ แต่อันนี้ก็ supreme คนเดียวนะ เล่นโหมดปกตินะครับ
Dragon's demonic armament!
ก็เลย ไม่ซีเรียสมาก
Oaths? Trust? Are these things valuable?
carry หน้าฟรีป้อมเมื่อกี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ได้
Mortals, no matter how hard you try, the barrier between you and me
ผมรอนะครับ
Onslaught.
is
หมดล็อก
heavenly assault!
You have defeated an enemy.
นั้น เราได้คิวนะครับ เราเลี้ยวอยู่เลนกลางนะ
Flame burst! Punishment!
Your team has destroyed a tower.
ฟิกเกอร์
ถอย
Bloodbath.
สวย ก็อย่าลืมมาจับจองกันนะ ส่วนตัวคิดว่าเป็น
An enemy has been defeated.
skin ฟรีแหละ มีท่า warp นะครับ
An ally has been defeated.
เป็น limited ที่ มีท่า warp เนาะ อืม skin แรกเลยมั้ง skin แรกเลย ที่เป็น limited มีท่า warp เป็น skin ในของเฮดโอเคนะ
Your team has destroyed a tower.
อืมเผื่อใครสนใจก็จัดได้ ส่วนตัวก็จัดมาแล้ว สวยอยู่
Positions on following justice may change,
โดน
but the golden hand remains constant forever.
โอ้ไม่โดนเมื่อ กี้
รวมตัว
Punishment!
โจมตี Dark Slayer
Rather than rescuing
ผมมาเคลียร์นะ เมื่อกี้ creep หลุดไปตัวหนึ่งครับ
ancient treasures in
ไม่เป็นไร
more.
An enemy has been defeated.
เราเรียกเรา เล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาหลังป้อมนะ เมื่อกี้อิกกี้เขาเดินอยู่ตรงนี้
Slayer has been defeated.
ผมชอบท่าวับมันมาก
May disasters bloom everywhere.
An ally has been defeated.
May your fate never waver.
An enemy has been defeated.
เอามีคนตีมังกรเมื่อกี้
Unrivaled.
ล็อก ได้ครับ ตอนนี้เราได้นะ
You have defeated an enemy.
เทคแรกนะผมกำลังมึนๆอยู่นะตอนนี้ ดิว damage นะครับ
มานาเหลือน้อยแล้ว
ท่า warp เท่มาก
An enemy has been defeated.
เรารับได้แค่นี้นะครับ อย่ารับเยอะนะ รับเยอะเราตายฟรีไม่คุ้มนะครับ คร่าวๆเวลาเราเล่น sup นะ support กึ่งแทงก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับ ใจเย็นนะ อย่ารีบมาก ต้องคิดเสมอนะ ไปต่อ ผมชอบ ulti มาก ulti
Oaths?
แต่ ulti เวอร์ชันนู้นมัน
Trust? Are these things
สี่เหลี่ยมอะดิ อืม เป็นเหลี่ยมอะ
Punishment!
ผมน่าจะตายแล้ว
You have been defeated.
Virtue? That's a facade
เราให้เขามาดูช่องเราดี ไหมทุกคน
created by those with ulterior motives.
Gildur เม็ดอะไร ทำไมผมเล่นดีล่ะ ผมพยายามเล่นแล้ว ไม่เล่นดีหรอก
Dragon and Slayer have evolved.
Wrathful blade!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Brilliant Star.
Why not?
ตาย
You have defeated an enemy.
เราแรงอยู่นะครับ อันนี้ผมกด auto นะ เป้ามันเลยส่ายนะครับ เวลาเล่น Gildur พยายามอย่ากด auto นะ
ถอยก่อน
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Guiding
An enemy has been defeated.
ผมกด
You seem to have misunderstood.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ping เห็น ไหม
Your team has destroyed a tower.
มี ping ไม่ใช่มันไม่ ping
Onslaught.
สวยอยู่ เรามี
An ally has been defeated.
Demonic deity's heavenly assault!
ยื้อไว้อยู่ โดน
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ตั้ง
Onslaught.
เล่นดีกันทุกคนเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ผมน่าจะตายนะ ยื้อ
ใจเย็นๆ
Have been defeated.
เราชนะได้นะ
เรายื้อให้เพื่อนเล่นนะครับ ก็เล่นได้ชิวๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าเป็นอลิสแหละ เดี๋ยวเราเช็คดาร์กก่อนแป๊บนึง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
Bloodbath! Legendary!
มาดูคลิปช่องเราได้นะ
Shut down! Double kill!
Here I am, another.
อืม ทำให้เขาหมั่นไส้หยอก หาคนดูเพิ่ม กับเราไหม ไม่ เราจะนอน
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
เพิ่งกินกับหัวหน้าแผนกมา
Naive humans. As soon as they hear the name of the Dragon Knight, they obediently
ดาจะเกิด
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เสียงภาคเท่มาก เอฟเฟกต์ท่าหนึ่งดีมาก
Virtue? That's a facade
ผมมี ล้าง
created by those with ulterior motives. Dragon's demonic armament!
เขาเหลือป้อมเดียวนะครับ
Unrivaled!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Punishment!
รวมตัว
ตาย ล้าง คิว เอ่อ
Enemy has been defeated.
มาหลอดไม่อยู่เล่นได้ง่ายนะครับ
Double kill!
ง่ายกว่าตอนที่มาหลอด
Demonic armament!
ผมกาง ulti ไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้าหรือเปล่านะ กิลเดอร์เอเซลฟิต โดดพืช ผลักเราได้นะครับ
You have defeated an enemy.
สวย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
But the gold
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
จบเกมเลยก็ได้นะ
Destroyed a tower.
จบเกมเป็นที่สวยงามครับสำหรับตาแรกนะ ก็นี่แหละ Gildur นะครับ skin ใหม่ Dragon Knight นะ เป็น skin จาก เอช โอ เค เนาะเผื่อจะสนใจก็อย่าลืมใช้ลูกแก้วทองแลกได้นะครับ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งอัดตอนเย็น อัดตอนเช้านี่แหละ ก็อยู่ต่างจังหวัดอาจเสียงอาจจะก้องนะ ก็ต้องขออภัยในคำที่รุนแรงด้วย แต่ไม่น่าจะมีคำหยาบแหละ ก็เราได้เหรียญทอง sup ไปนะครับ ไม่ได้ เอ็ม วี พี เนาะ เอ็ม วี พี ต้องได้แก่มะพร้าวอ่อนนะ carry เรายื้อไว้ต้นเกมค่อนข้างดีนะครับ เขาเล่นดีมากเนาะ ต้องให้เขานะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ damage ผมก็ ห้าหมื่นเจ็ดพัน น้อยกว่าลอเรียวอีก carry เยอะสุดนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ
Humans should naturally become my followers.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Dragon Knight นะ ในส่วน skin ของ Gildur นะครับ เป็นต้นฉบับ Gildur เนาะ ของฝั่ง เอช โอ เค เนาะ skin นี้ก็ค่อนข้างเท่นะ เผื่อใครสนใจก็เอาลูกแก้วทองไปแลกได้นะครับ มีเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์โจมตี ทุกอย่างดีหมด เยี่ยม ก็เผื่อใครสนใจเป็น main sup หรือชอบเล่น Gildur อยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวผมคิดว่า Gildur เนี่ยสามารถแก้ทางในส่วนของ มาลอดได้หรือ sup บางประเภทได้ครับ ตอนนี้ก็โชคดีหน่อยเจอมาลอดเนาะ ตาแรก ก็แอดอยู่ต่างจังหวัดก็เสียงอาจจะก้อง เพราะว่ามันเป็นบ้านแบบบ้านแบบ อืม นั่นแหละ ย่าทวดปู่ทวดเขาเนาะ อืม ก็นั่นแหละ ก็ชอบกดไลค์ด้วย ใช่กดแชร์ กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปใหม่ครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ก็ skin Gildur ก็อย่าลืมจะจ่ายใช้สอยได้นะ แนะนำเลย ส่วน ส่วน ส่วนอัปเดตกิจกรรมภายนอกนะ ก็ไหนๆก็จะจากกับ Gildur ก็เราไม่ได้ลาจากด้วย splash art เนาะ เดี๋ยวนี้ ก็มีเติมปองต้นเดือน skin นี้ก็จะได้รีวิวนะครับ แต่เราจะรีวิวอีเตี้ยก่อนนะ อีเตี้ยสองเก้าเก้านะ ก็เดี๋ยวค่อยรีวิว ก็แล้วเจอกันเจ้าเน่ปัตตาเน่ แอดอยู่ต่างจังหวัดนะ เสียงอาจจะก้องนะ ขอโทษในเรื่องเสียงด้วยนะ บาย